สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบบใน ช่วงแรกของมือวันที่สิบห้าเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องคะมื้อนี้อาจารย์แล้วก็มีสามตัวเม็ดเดียวนะคะแล้วก็มีสองตัวอีกคือมื้อนี้วันนี้อาจารย์เรามั่นใจมากๆเลยนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของอาจารย์เคยทำได้ในคลิปนี้ค่ะโค้งสุดท้ายสิได้มาเป็นตัวได้พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์มาถามโค้งสุดท้ายสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
โค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายก็ ก็ยังมั่นใจตัวเดิมอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าก็ ก็ ให้ไปไปคลิปแรกมัน หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปด ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปด ก็คลิปแรก
ค่ะ ค่ะ
ก็ซั่นก็ เพราะว่าลาว ลาวพัฒนานี่ เอ่องวดเมื่อกี้นี่ ผมเฮ็ดสามคืน
ค่ะ
สามคืนคืนแรกมันได้ แปดเก้า คืนที่สองมันได้หนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
คืนที่สามมันได้ห้าเก้า กับเก้าศูนย์
ค่ะ
นี่ล่ะตัวตัวผมสงสัยตัว ห้าเก้ากับเก้าศูนย์เนี่ยผมว่ามันสิ มาแต่ว่ามันสิมาลาวหรือสิมาไทย เพราะว่านิมิตมันชัด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าลงลาวผมก็สิลงคือคือเก่าล่ะครับ ลงลาวมื้อ
ค่ะ
อื่นนี่ผมก็สิลงอยู่
ค่ะ
ห้าเก้ากับอัน <coughs> เพราะว่า มันมันบ่ได้เลขเขียนเอาถ้าเลขเฮาปั้น เลขเฮานั่งแล้วเลขเฮารอนิมิต
ค่ะ
<coughs> แต่ว่าก็เอาครับ ก็ ย้ำคำเตือนคือหนึ่งเจ็ดวงเลย
ค่ะอาจารย์
<laughs> ครับ วงหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งแปดแล้วก็เจ็ดแปดคือเก่านะครับ
ค่ะ
คันตัวร่อง คันร่อง
ค่ะ
ร่องโค้งสุดท้ายก็ร่องไว้นะห้าเทียมันมันมันกลับขึ้นมา ถ้าบ่แน่ห้าเทียเลข ห้าเก้าห้าเก้าครับ
ค่ะ
กับเก้าศูนย์
อืม
ผมสงสัยแค่นั้นล่ะ
ค่ะอาจารย์
ห้าเก้ากับเก้าศูนย์ครับ
ค่ะ
เพราะเก้าแปดมันออกแล้ว เพราะว่าสองตัวนี้มันเข้าจุดนะครับ
ค่ะ
มันเลขมันเข้าจุด สองตัวนี้เข้าจุด กับเลขอันนี่ล่ะเลขอ่าสุดแรงมันเข้าจุด แต่ว่าสองตัวนี้มันก็เข้าจุด
อืม ค่ะ
อ่าเลขลาวว่าหันก็เข้าจุดเลขลาวงวดก่อนเก้าหก
ค่ะ
ก็เข้าจุด มันเข้าจุดมันก็ออกนะครับผมก็ได้หลายอยู่เติบอยู่งวดก่อนก็เก้าหก
อืม ค่ะอาจารย์
งวดว่าหันผมก็ได้หลายนะ งวดว่าหันได้หลายเติบ
ค่ะ
เมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า เบิ่งไทยงวดนี้กับลาวงวดนี้ล่ะผมว่าผมก็ต้องได้คือเก่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะว่าเพราะว่าผมรู้จักอันจริตผมอยู่
ค่ะ
รู้จักนิมิตผมอยู่
ค่ะ
ครับ ก็ช่วงนี้ก็สุขภาพมันก็ไข้ขึ้นแหน่จักหน่อยเราก็ สามารถเฮ็ดได้
ค่ะ
ว่าเราเล็งๆไปมันก็พลาดไปพลาดมันก็ เราก็พักไป ก็มาเริ่มใหม่ครับ
ค่ะ
อ่ะลองเบิ่งนะครับเด้อ
จ้ามื้อนี้
วันนี้
มื้อนี้อาจารย์ฝากไว้คือเป็นรองห้าเก้ากับเก้าศูนย์นะคะอาจารย์
ออกไทย ครับ
ค่ะ
อ่าอ่าสามอ่าเลขอันยักย้ำตัวเก่าคือเก่าตัวชอบหนึ่งเจ็ดครับ
เออ ยืนยันชอบตัวนี้หนึ่งเจ็ด
แต่ว่าฝากร่องไว้ ฝากร่องไว้
จ้าอาจารย์
ครับฝากร่องไว้ฝากร่องไว้
ค่ะ
กันไว้ครับ กันไว้กันไว้ห้าเก้า
ค่ะ
กับเก้าศูนย์ครับกันไว้
จ้าอาจารย์ จ้า
แค่นั้นเนาะครับ
เออได้ค่ะอาจารย์
คันเล่ามื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าจังลงลาว
ได้ได้ จ้าจ้าอาจารย์
ผมเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับเพราะว่านิมิตผมมาแล้วผมเอาเมื่อคืนนี่นิมิตมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ จ้า
เอ่อนิมิตผมบวกนิมิตลงหมด อ่าที่ผมบวกไว้
ค่ะ
ก็มันก็สิมีตัวนี้นำอะนะ
จ้าอาจารย์
อ่า อ่าตัว
โอเคค่ะ
ห้าเก้าเก้าศูนย์เนี่ย
จ้า
กับห้าศูนย์ตัวนั้นตัวศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเอาศูนย์ห้าใส่นำนะ
ศูนย์ห้านะคะ
ครับ บางห้าเทื่ออันผู้มักคนมันเบิ่งหลายต่อหลายคนร้อยคนก็ความคิดก็ร้อยความคิดนะครับ
แมนค่ะอาจารย์
แต่เขาเจ้าก็เปรียบเทียบถ้าเขาเจ้าเปรียบเทียบเขาเจ้ามักตัวใดเขาเจ้าก็สิซื้อตัวนั้นล่ะครับ
ค่ะ
แต่เฮาให้เป็นแนวทางนะครับเออ
จ้า
ให้เขาเจ้าไปเบิ่งใส่กันอ้าวตัวใดมันเข้าจริตเจ้าของเขาเจ้าอัน ที่เขาจริตผมก็มีนี่ล่ะศูนย์ห้าตัวนึง
ค่ะ
ส่วนนั้นนะครับ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์
เพราะว่า ศูนย์ห้า ครับ
จ้า
เพราะว่ามันมันมันห้าเก้าแล้วก็มาเก้าศูนย์มันก็ต้องเอาศูนย์ห้าใส่นำ
อืม ค่ะค่ะอาจารย์ ค่ะ
เดี๋ยวว่า ว่าให้มันขาดครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ คนเบิ่งร้อยคนก็ร้อยความคิดนะครับครับ
แมนอยู่ค่ะอาจารย์คะ
แต่ว่าครับ เอาแค่นั้นแหละเนาะครับ
จ้าได้ค่ะเดี๋ยวมื้อ
มื้ออื่นเช้าก็
มื้อเช้าค่อยสิเอาลาวเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
จั่งเบิ่งลาวครับลาวลองเบิ่งครับ
ได้ได้ค่ะ จ้าจ้าอ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะอาจารย์คะ สวัสดีนะคะ
ครับแค่นั้น
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้อาจารย์เล่ากลับมาเน้นย้ำแนวทางให้นะคะ แนวทางของอาจารย์นะคะงวดนี้อาจารย์เรามั่นใจมากๆนะคะ พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ค่ะมีหนึ่งเจ็ดแปดค่ะหนึ่งเจ็ดแปด สามตัวเม็ดเดียวนะคะหนึ่งเจ็ดแปด สามตัวเม็ดเดียวนะคะบัดนี้ถ้าแยกออกมาเป็นสองตัวนะคะจับคู่ออกมาเป็นสองตัวก็สิมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดแปด แถวทั้งเทิงนี่เน้นทุกตัวนะคะ พี่น้องคะวงกลมเน้นทุกตัวนะคะ พี่น้องข้างล่างนี่อาจารย์เราก็มั่นใจคือกันนะคะเพราะว่าอาจารย์เราก็เห็นชัดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวร่องนะคะมีหาเก้าเก้าศูนย์กับศูนย์หานะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางมื้อนี้นะคะ ช่วงแรกนี้แนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนนะคะ เน้นย้ำความมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ แนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ พี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนแนวทางเพื่อนบ้านมืออื่นนะคะแอดสิติดตามแนวทางของอาจารย์ให้เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่แนวทางของอาจารย์เพื่อนบ้านเล่าเขาเก้าหนึ่งกับเก้าแปดนะคะ พี่น้องคะเขามาทั้งบนทั้งล่างค่ะ พี่น้องเอากะสำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ แนวทางของอาจารย์เคยทำได้กสิมีประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะพิจารณาเบิ้งค่ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของอาจารย์นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะ พี่น้องคะอ่านาสิท่านอยู่นะคะนาสิท่านอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องอ่าหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคถือรางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ เอาไว้พอกันไม่กับไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ